พัตเตอร์ครับอู้พัตเตอร์ได้อะไรมา ฮะ มันคืออะไรเนี่ย ให้เพื่อนๆดูหน่อย หูทำไมเยอะอย่างนี้ เอาแบ่งพี่แพทด้วยหรือเปล่า
พี่แบ่งพี่แบ่ง
อ่าเดี๋ยวก่อนแบ่งแบ่งกันนะ อ่าไม่กี่ชิ้นนะแบ่งกันนะแบ่งกัน
เอามาเอาไม่เอาไม่ก่อน
อ่าแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
นี่นะของพัตเตอร์
อ่าของพัตเตอร์นะของพัตเตอร์นะ
สีชมพู
อ่าพัตเตอร์สีชมพูอ่าโอเคพัตเตอร์สีเขียว
ของพี่แพทสีชมพูของพัตเตอร์สีเขียว พี่เพชรสีเขียว
แบ่งกันคนละครึ่ง เอาโอ้พัตเตอร์ได้เยอะเลย อ่า แบ่งกันแล้วได้ได้ครบหรือยัง โอ้ใกล้ใกล้หรือยัง อืมแพทอย่าโกงน้อง อ่าโอเคโอเคโอ้ได้เยอะแล้วอ่าพอแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น อ่ะพี่แพทให้น้องอีกอันหนึ่งให้น้องอีกอันหนึ่ง อ่ะพี่พี่ต้องเสียสละเนาะ ว้าว เอ้า ไปแกล้งน้อง <laughs> เอาละลองละ โอเคโอเค พี่ให้เยอะละให้พอแล้วครับ พอแล้วเนาะ ค่าค่าแกะ